ผมออสนะครับ จาก <coughs> Facebook คือออสสองเก้านะครับผม <coughs> ขออภัยทีครับ พอดีว่าไม่ค่อยมีเสียงไม่ค่อยสบายนะครับ คือประเด็นที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่า ผมได้ตั้งขายกล้อง D90 กับ Sigma สิบเจ็ดเจ็ดสิบ ตัวนี้ครับ ในเว็บตากล้องนะครับ ซึ่งยอมรับว่ากล้องตัวนี้จริงๆแล้วใช้งานมาเยอะพอสมควรครับ ก็ได้ขายลงไปในราคาที่ค่อนข้างจะเหมาะสมกับสภาพนะครับผม ซึ่งเมื่อของได้ถึงที่ <coughs> ปลายทางเรียบร้อยแล้ว ทางผู้ซื้อนะครับ เรียกว่าผู้ซื้อดีกว่าคือ เขาได้ลองทดสอบกล้องและเลนส์ตัวนี้ แล้วก็คอมเมนต์กลับมาที่ผมว่า มันสามมันไม่สามารถที่จะอ่านการ์ดได้ <coughs> โทษทีนะครับ คือผมก็ลองถามเขาว่าได้ลองเปลี่ยนการ์ดใหม่หรือยัง หลายๆตัวอะไรเงี้ยฮะ ซึ่งทางนั้นก็ยืนยันว่า ลองแล้ว สามสี่ ตัวปรากฏว่าไม่ได้เลย มีได้อยู่อันเดียว ซึ่งเขาคงไม่พอใจกับสภาพของกล้องก็โอเคครับ win-win กันคือผมก็รับกลับมา รวมถึงตัวเลนส์ด้วย คือถ้าเผื่อว่าย้อนกลับไปดูรูปที่ผมลงไว้ใน Facebook นะครับ คือเลนส์ตัวนี้มันติดอยู่กับกล้อง ดี เจ็ดพัน ของผม คือตัวที่กำลังถ่ายวิดีโอผมอยู่นี่แหละครับ ผมไปซ่อมกลับมาแล้ว
มาแล้ว
<coughs> มันหล่นพื้นแล้วก็หักกลางมาจากกัน
ป๊าป๊ามาแล้ว
ซึ่งเมาส์ของตัวกล้องอะครับ
ป๊าป๊า
มันหลุดออกมาติดอยู่ <coughs> กับเลนส์เลย
ป๊าป๊ามาแล้วมาแล้ว
ครับผม แต่เลนส์ไม่ได้รับความเสียหายใดๆนะครับ
ป๊าป๊า มาแล้ว
อือฮึ
ป๊าป๊ามาแล้ว
ครับผม สักครู่ครับ ดูกล้องดูกล้อง ก็หลังจากที่ผมรับกลับมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมก็เลยเอากล้องมาลองดู เมื่อกี้นี่เองเพิ่งแกะจากกล่องนี้นะครับผม ก็อยากจะลอง test ดูว่ากับ memory ที่ผมใช้อยู่ทุกวันเนี้ย ที่มีมีอยู่เนี่ยฮะ สี่ห้าอันครับ สองสามยี่ห้อ ครับว่ามันจะใช้กับกล้องได้หรือเปล่านะครับ คือไม่ได้ติดใจอะไรมากแต่ว่าก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่านะครับ <coughs> รบกวนคือว่า
ให้ดูใคร
หลังๆมานี้ผมจะใช้ SanDisk
อ่ะ ให้ดูใครมั่ง
นะครับ คือหลังจากที่เข้าไปอ่านรีวิวในเว็บ ก็ปรากฏว่า
ให้ดูใครมั่ง
หลายคนพูดว่า Kingston
ให้ดูใครมั่ง
ไม่ค่อยจะ support กับนิคอนเท่าไหร่นะ
ให้ดูใครมั่ง ให้ดูใครมั่ง
นะครับ ก็โอเคนะครับ ผมก็ลองใส่ดู เปิดให้เห็นหน้าจอนิดนึงนะครับ ปันปันหลบนิดนึงนะครับลูก อ้าว กดได้แปลว่าใช้ได้ใช่ไหมลูก นี่นะครับ โอเคนะครับ พอจะมองเห็นนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยน memory เลยแล้วกันนะครับ โอเค
อาบันถ่ายรูป
เอาเป็น อ่ะ ตัวที่คิดว่าเป็นเจ้าปัญหาแล้วกันนะครับ เป็น Kingston นะครับหนึ่งจิกรุ่นเก่าแล้วแหละ <laughs> วุ่นวายนิดนึงนะครับผม สดๆเลย อ่ะ ขออนุญาตยืนนะฮะ อ่า นี่คือจำนวนรูปนะครับ โอเคนะครับ สามารถที่จะกดถ่ายได้ปกตินะครับผม อ่า คราวนี้เราลองมาดู อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้กับมันเท่าไหร่นะ เป็น memory ของโทรศัพท์มือถือ ใส่กับอะแดปเตอร์ครับ ยี่ห้อ Apacer ครับผม อ่ะ ลองดูครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยได้แนะนำให้ใช้เท่าไหร่กล้อง ดี เอส แอล อาร์ เท่าไหร่นะ ปกติครับใช้งานได้นะคะ อ่ะ ลองถ่ายดูนะครับ กดถ่าย อ่ะ play ให้ดูครับผม มืดไปหน่อยครับแสงน้อยนะครับ เดี๋ยวจะลองอ่ะลองให้ดูก็ได้นะครับผม อ๋อ ไม่ได้เปิดหน้ากล้องครับผม อ่า ถ่ายเจ้าตัวแสบให้ดูครับ real time นะครับผม อ่ะ แล้วก็ผมน่าว่าน่าจะตอบโจทย์เรื่องของ memory ต่างๆ เท่าที่เห็นบนโต๊ะเนี่ยครับผม ได้ว่ามันใช้งานได้อยู่นะฮะ ซึ่งไม่ไม่ทราบว่าเวลาไปถึงเจ้าของใหม่แล้วมันรวนอะไรขึ้นมา